อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาถือว่ามีต้นตาลโตนดที่เกิดขึ้นตามหัวไร่ปลายนาที่ปู่ย่าตายายปลูกไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษกว่า สองหมื่น ต้นทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการประกอบอาชีพเสริมจากต้นตาลโตนดซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของชาวอำเภอโนนไทยที่มีคุณค่าสร้างรายได้สู่ชุมชน จึงได้จัดเทศกาลกินตาลของดีอำเภอโนนไทยขึ้นโดยความร่วมมือของชุมชนจาก สิบสอง ชุมชนและส่วนราชการเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ค่ะสำหรับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นตาลโตนดจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะดังนั้นประชาชนในพื้นที่จึงร่วมสืบสานประเพณีเทศกาลกินตาลของดีอำเภอโนนไทยขึ้นเพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณค่ะ โดยผู้เข้าร่วมขบวนแห่ต่างแต่งกายด้วยชุดพื้นบ้านแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของวิถีชีวิตพื้นบ้านของตนเองร่วมขบวนแห่ไปตามท้องถนนซึ่งขบวนแห่ถูกตกแต่งประดับประดาจากต้นตาลโตนดและพืชผักผลไม้ที่ปลูกได้ในชุมชนนำมาตกแต่งประดับประดา อาทิขบวนแห่ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากต้นตาลขบวนแห่แหย่ไข่มดแดงขบวนหว่านแหจับปลา นอกจากนั้นยังมีการประกวดลูกตาลการแข่งขันแกงหัวตาลและการทำขนมตาลอีกด้วยค่ะซึ่งเทศกาลของดีอำเภอโนนไทยนี้จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ของดีอำเภอโนนไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน
ซึ่งตาลโตนดนั้นเป็นเอกลักษณ์ของคนนนไทยนะครับเพราะว่าในพื้นที่นี้มีตาลมากแล้วก็ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ ทำมาหากินค่อนข้าง จำนวนมากนะครับก็เลยจัด งานนี้เพื่อสืบสานประเพณีสร้างความรักความสามัคคีระหว่าง พี่น้องประชาชนในช่วงฤดูแล้งที่เรายังไม่ได้ดำเนินการเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรก็มานะครับวันนี้ก็มีการรำเพื่อถวายคุณย่าโมด้วยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสระลึกถึงคุณงามความดีระลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของคุณย่าโม
ซึ่งนอกจากจัดเทศกาลกินตาลแล้วยังมีกิจกรรมรำบวงสรวงท้าวสุรนารีเพื่อสดุดีวีรกรรมของคุณหญิงโมซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครราชสีมาของสตรีชาวอำเภอโนนไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมที่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหน้าที่ว่าการอำเภอโนนไทย ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปีจะถือว่าเป็นวันฉลองชัยชนะของท้าวสุรนารี ครบรอบสิ้นสุดวีรกรรมทุ่งสำริดครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปีในการที่ปกป้องรักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดินไทยไม่ให้ถูกรุกรานอีกด้วยค่ะ นิกรหล่อนอกถ่ายภาพมนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
ขอบคุณคุณมนทิราด้วยนะครับ กินตาลต้องไปที่โนนไทยโคราชนะฮะไม่ไกลไม่ไกลนะครับ
ค่ะ อ่าใกล้ๆนี้เองนะคะสำหรับสีสันภูมิภาคพาคุณผู้ชม